When are you coming
นะครับท่านผู้ชมก็
Soon.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะตอนนี้อยู่ในเกม Dead Space EP ที่ 2 นะครับ ใช่ครับ Dead Space 3 EP ที่ 2
เลยกับเมื่อกี้
Idea out of his head. You got that?
อัดต่อเลยที
ใช่ครับเอาต่อครับอารมณ์มันค้างครับ
Love you.
แล้วระหว่างที่ผมไม่อยู่มันก็ฟาร์มของยับยับเลยครับอยากฟาร์มแบบฟาร์มไม่แบ่งกูเลยฟาร์มแบบกลับหมดแต่ยาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยดูครับ EP นี้บอกเลย
Hey, look.
ชุดผมต้องเท่กันมันบอกแค่เนี้ย
บอกให้คำเดียวเลยครับผมครับคืออะไรบ้างครับแม่งยานระเบิด
Is that Dad?
ฮะ
Thanks for the present, Dad.
ใช่เหรอ
กูคิดว่าระเบิด
Coming home?
มึงเคยเห็นปะมาเอาโอกาสทีไรมึงเคยเห็นเกมไหนแม่งอยู่รอดมีสุขทางปะ
อืมภาค1ภาค2ก็ระเบิดไปแล้ว
ภาค 3อะ
You gave him a soldier.
เดี๋ยวก็ตามไป
He idolizes you.
You better get that idea out of his head.
เดินตามมารุ่นพี่
You got that?
เดี๋ยวเดี๋ยว
I gotta
มึงเปิดได้ปะมึงเปิดได้ปะมึงเปิดได้โอเคเข้าไปเฮ้ยห้องอาบน้ำ
เฮ้ยอาบน้ำ
อาบน้ำ
เปิดดิกูจะอาบเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงชุดกู เอามาเอา
แต่มันเป็นพื้นฐานทั่วไปของมือเฉพาะโย
อ๋อแป๊บนึงนะโอม
เอากัน
ขอตรวจสอบอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเค
เดี๋ยวมึงไปไหนนะ โอเค ยังอาจอยู่ โอ้
เล่นมาไม่ได้อัด
ไป ไปเถอะ
เล่นมาถูกเล่นมาไม่ได้อัดนี่มันขาใหญ่เลยนะ
โอ้ยอีกนานไหมอีกนานไหมอื้อนี่นี่นี่คนละทางไปคนละทางไปซ้ายไปไปขวาเองมาตรงนี้อะไรครับเจอถุงพยาบาลทางนี้เหรอทางนี้ป่ะโอมทางกูวะโอมโอมทางนี้ทางนี้
ทางมือเออไปขี่มาทั่วมีตัวกระสุนก่อน
ยังไม่มีคนตายโอมใจเย็นดิโธ่รีบทางไหนวะนี่ก่อนไหมน่าจะมีของ cutscene จ้ะ
แล้วเกมเมอร์คุณภาพครับไม่แปลครับ
ใช่ครับแปลไม่ออกครับ
ครับมึงคิดว่าไงภาพเกม2013รู้สึกว่ายังโอเคอยู่นะ
เออมันก็สวยในแบบของมัน
Stay tight on that exit vector. Rosen, count it out.
Exit beacon locked.
แต่ถ้ามึงเล่นเกม horror คนเดียว
5,
1
4,
เอ้ากูลืมนับ5 4 3 2
โอ้ยวัน
ปื๊บเรียบร้อยครับโผล่มาไหนเนี่ย
แป๊บนึงกูอ้วกแป๊บนึงกูเมาเรือ
Moon.
เมายาน
What's left of
อันนั้นอะไรอ่ะเฮ้ย
Rosen!
เรียบร้อยครับโอมเอายังรอดอยู่ยังรอดอยู่แหมเข้าว่ะเกือบตายแล้ว
กูใส่แล้วมึงขาดเหรอ
This place is a junkyard.
More like a graveyard. Any sign of Ellie's ship?
น่ากลัวว่ะ
I'm reading several transponders, but none of them are ours. According to the registry,
เฮ้ย มันเจออะไร
they're sovereign colonies warships.
You serious?
อ๋อตรวจพบว่าจะเป็นขยะอวกาศ
Wait, wait, I'm getting something.
โอมมึงเชื่อดิพวกกูจากภาค1
It's an
ภาค2กันนะ
that ship
เราอาจจะได้บินอยู่ในอวกาศป่ะ
The CMS Roanoke.
It could be Ellie.
กูขอไม่ spoil แล้วกัน
All right, Rosen, close to 500 clicks.
ไม่ spoil ดีละ
Aye, sir.
เห็นไหมเราผู้รู้มา
Those lights.
ปอนเราไม่รู้อะไรเราก็ถามเขา
Hang on.
No.
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
อะไรวะเอ้าระเบิดเหรอ
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเอ้ยว่าแล้วระเบิด
เฮีย
ชิบหายละ พูดเป็นลางโอมยาระเบิดเลยบอกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เฮียเดี๋ยว
ว่าต้องได้ควบคุมอะไรโอมเต็มตัวเลยอาจจะมีแบบ quick time event
เอาเรียบร้อย
ไปไปไปวิ่งวิ่ง cutscene cutscene
Carver, goddammit, give me a hand here.
เฮ้ยปืน กูได้ปืนใหม่เลย มึงเอ้าไอ้สัตว์
Since when are you giving the order?
ไปฉายดีกว่า
อ๋อไป
เหี้ยอะไร
เออดีแล้วมึงเอาไป
Look, I'll explain as I go.
ไฟฉายมึงต้องซ่อนขนาดนี้เหรอวะ
An EVA suit.
อาจเป็นแบบอาวุธฉุกเฉิน ไปเราไปทางนู้นไปทางยาว ไปโอม cutscene เหรออ๋อไม่วิ่ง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 ไป
ทำไมการเอาช่วงมึงนี่มันลำบากจังวะ
โอ้ โอ้เออ เฮ้ยโอมเตรียมตัว quick time น่าจะมีมึงเกือบตายแล้วเห็นไหมบอกแล้วชุดเท่นั่นไง <laughs> กูบอกแล้วอาจจะได้ท่องอวกาศ
เอ้ยเฮีย
กูว่าได้ท่องจริงแน่ๆเลยวะ <laughs> แน่เริ่มหายใจไม่ออกอะ ไอ้เหี้ยมึงขนาดมึงมีชุด
วิ่งดิเฮีย
วิ่ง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 ไปโอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยกูล้มกูล้ม
เฮียไปฮะ
เลือดเลือดกู ทันกูทันมึงไปไหนแล้วล่ะ
กูเข้ามาแล้ว
โอ้โหเลือดกระแดงเถือกเลย
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยนี่ไง บอกแล้วกูได้ชุดแล้วชุดกูเท่กับมึงเว้ย ใส่ เฮ้ยอุ้ย <laughs> กูจะเข้าอวกาศเดี๋ยวไม่ช้า
เก็บเป็นตัวกดที่ไทยไว้ด้วยมันต้องมาแน่เลยวะ
หมายแน่จังหวะเนี้ย เฮ้ยหมวกหมวก นี่ไง นี่ไงโอม quick time event กูมาแน่จังหวะนี้ นี่ไอรอนแมนไอ้สัตว์ <laughs> ไอรอนแมน นี่กด shift กด shift นี่กูบอกแล้วไอรอนแมนไอรอนแมน
โอ้ยแมน
<laughs> กูบอกแล้วโอม
ไอ้สัตว์แม่มีออกซิเจนด้วยฮะ
ใช่เหรอ
ที่ก่อน
มีด้วยเหรอ
เออ
ไหนอะ
มึงดูข้างหลังดิ225วิ
อ๋อเยอะอยู่ ชิว
ของ
ๆเอาของด้วยพยายามเก็บของด้วย
Once I release the clamps, it's gonna blow us clear of the
แล้วไปไหนอะกด B กด B
Something to hang on to.
ทางนู้นทางนู้น ห่วงแต่ของเอาของก่อน
เนี่ย
บอกแล้วโอมชุดกูต้องเท่กับมึง แล้วเราไปไหนเนี่ยเดี๋ยวโอม เจนซีคนละทางคนละทางนี่ไงโอมเปิดคนละทางมึงขวาเดี๋ยวกูซ้ายเอง โอ้ยังไงวะใช่วะกูไม่ผิดใช่ไหมกด B ดิ
ใช่ปะ
อ๋อกูเข้าใจละ
เรียบร้อย
กดเล็ง F ไป
เร็วไอ้สัตว์เหลือแค่ไม่กี่นาทีเอาจริงก็หมด
โอ้ยเยอะแยะ กูแค่ยังกูไม่เป็นเฉยๆโอมใจเย็น เอ้ยนี่ไงสุดแล้วเนี่ยสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอมวินหัว
แต่กดอะไรต่อ
กูโคตรเวียนหัวเลยนี่ไงตรงข้างล่างนี่ไง
ปั๊บ
โอ้ยไม่ถึงไอ้ที่กูเวียนหัว
โอ้ย
โอ้ โอ้ชิต
ไอ้สัตว์เต็มตัวกดที่ใครไปดีกว่าท่านี้ รอเลย
บอกแล้วโอมบอกก็ได้ท่องอวกาศอีกไม่นาน แล้วกูจะไปหายานบินของกระดัน แล้วกูจะไปหาบาบาทอสตะกี้ เอ้ยเชี่ยโอ้โหโอมไม่ใช่ใครเว้ยเหรอโอ้ยระวังระเบิดระวังหลบซ้ายหลบขวา โอ้ยระเบิดเต็มหน้ากูเลย
โอ้ยไอ้
เออมึงได้เล่นกับกูอยู่ไหมเนี่ย
เล่นอยู่เนี่ย มึงเห็น
ไอ้เหี้ยมึงจะบอกกู
ต้องมึงอย่าพยายามบินออกจากทางดิ
นี่ตามรู้เลย
อ้าว
มึงตาย ไม่กด
ครับ
ขอซ้ายขวาไว้หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
ออกซ้ายออกซ้ายขึ้น
Isaac, where are you?
โอ้
I'm coming.
เออ
Just hang on.
ใครโดนอะไรวะเมื่อกี้เต็มที่เต็มหน้ากูเลยเมื่อกี้ไอ้นี่มันจะชนกันซ้ายขวาคลิก รอดอยู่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 ยังรอดอยู่รอดอยู่ลงไอ้แค่ได้ว่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ จะมีจังหวะหนึ่งจังหวะยากๆกูไม่รู้กันตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ออกซ้ายออกซ้าย
Hey, watch it! Watch it!
I can't see around it.
They punched through it!
Oh no! Oh no!
นี่ตาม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 กล้อง นี่ไงนี่เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ทำไมเราตาย <laughs> แล้วก็เกาะกล่อง
เต็มตัวกดเต็มตัวกดใช้กัน
รอรอ อะไรอันนี้อะไร cutscene เฉยมั้ง
หัวหัวอยากเป็นหัว
นี่ชุดไวรัลแมนกูบอกแล้วกูเท่
Let's not do that again.
มึงรู้ ก่อน
Can you make it to that cargo dock?
เลือดกู โอ้โหแดงเชือก
Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's hope so.
ไปโอม ในที่สุดเราก็ผ่านได้ ว่าตัดยาวๆตรงนั้นแหละ
ตัวนั้นจัดเอาเลย
โอ้โอ้กด shift tab เปิดกด กด tab
ไอ้ตอนนี้อะไรอ่ะ
อะไร
ออกซิเจนเหรอ
ใช่ปะเออน่าจะใช่ O2 ออกซิเจน เอาเดี๋ยวดิ
อ๋อถ้าเรากด
กูค่อนข้างวินหัวกันอันนี้กดอะไรกด E ปะ
ปั๊บมึงเวียนหัวใช่ไหม
อืม
รู้สึกเหมือนกูจะเดินกลับหัวกับมึงเลย
ไปโอมเรารีบไปเถอะ
ปั๊บมึงจำเนี่ยกูเวียนหัว มึงไปยังไงวะ
เออนั่นสิ กด shift มึงหันหน้าไปทางที่มึงจะไป แล้วมึงก็กด W แล้วกด shift ไปด้วยจะพุ่งไวขึ้น
แป๊บนึงปั๊บมึงดูก่อนกูยืนกลับหัวมึงใช่ไหมเนี่ย
เออเออมึงยืนแต่กูมึงอยู่เออบนอวกาศไม่มีคำว่ากลับหัว
คนละทางก็ได้
เพราะว่าไปได้ทุกทางไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไปไหนกด B โอมกด B แล้วมึงไปทางมึงซะ ขวาเหรอ
อันนี้
นี่ไงทางนี้58 เมตร
Oh, God, it looks like the power's out everywhere.
เดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำ
There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door.
เอ้ามาได้ไง เนี่ยไอ้แค่อย่างสุดอะ
See it?
มึงนี่มันเท่จริง
Right.
โอม
I'll see if I can get inside.
นี่เขารู้เขารู้ เอ้ากูติด ขึ้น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 
กดดีแอดเหรอ
โอ้โอ้ยเจ๊ALT Alternate อะไรวะ
เซฟอะไรอ่ะ
ไม่ให้ทำอะไร puzzle เหรอ กด F
I've seen a lot of ships,
Alternate F
but never anything like these.
อ๋อ
Yeah, that's because the sovereign colonies were sore losers.
คืออะไร คืออะไรโอม
When they lost the secession war to EarthGov, they
เรียบร้อย มันให้เราแก้ puzzle เฉย
อ๋อมึงทำเป็นด้วยเหรอ
scuttled their entire fleet.
เจ๊ เคเอาวะ
Surprised any survived. What were they doing this far from home anyway?
เดี๋ยว โอม กูยัง
If this is where Ellie went,
เอ้ย อากาศจะมีอยู่ โอมเราโดนด่วนๆเราไปด่วนเลย
you can bet it had something to do with the markers.
ไม่ใช่ประตูนี้โอ้ยอ๋อนี่ไง
Well, we've got air.
กลับมาแล้ว
Dust.
นี่ชุดกู ก็เท่เหมือนกันนะนี่
Any sign of Ellie?
No. Looks like I'm the first person through here in a long time.
เดี๋ยวโอม เดี๋ยวมึงหาที่ ถ่ายปกกับกูเลยเมื่อกี้มันวุ่นวายเฉยกูเลยถ่ายปกไปได้
I'll try to open the cargo doors. Hang on.
เอออันอ๋อ alternate F เดี๋ยวมึงไปกดตอนไหนมามึงถ่ายปกกูเลยมาเท่ๆมึงคิดว่ามึงเปรี้ยวคนเดียววะมึงทำให้ตัวมึงยืนเฉยๆก่อนแล้วให้ตัวมึงยืนนิ่งๆไงกูให้เป็นท่ากูรอนี่ต้องถ่ายรูปแบบรอๆนี่
กูเผลอไปกด อืม
ถ่ายกดให้ติดเออไปโอมไปกันต่อ ไปครับผู้ชมเราถ่ายปกกันเสร็จแล้ว <laughs> ทางนี้มีของ
เก็บของก่อนไหม
อันนี้น่าจะ puzzle
ต๊อบทางนี้
ทำไงโอม ทำไงอ่ะ
ทางนี้ดิ ก็ทางนี้ฮะ
อ่ะไหนอ๋อโทษ โอ้กูก็เดินมั่วเลย มึงทำไงอ่ะ
กด F อ่ะกดค้างก
F ค้างอย่างเดียวเหรอ
ด F ค้าง
อ่ะกูขอลองนะกูขอลองนะ
ใช่
อ๋อ เราเปิดอะไรเนี่ย
บัตฟอร์ด
นี่ไงกล่อง มันต้องบรรจุบอลทอนไม่แน่เลยวะ
It's getting hard to breathe.
ไปเปิดดูไหม เฮ้ยแสงแม่งได้วะอะไร
เออ ต๊อบ
We're working as fast
อะไรอ่ะ
ต๊อบ
as we can.
เฮ้ย
Mark's really pale.
วันนี้
ดู
I can't stop the bleeding.
<laughs> เฮ้ยได้เหรอ
นั่ง
Hey, Isaac, okay, meet me at the door. I can
เรา
ทำได้
let you in on this side.
กดตัวอะไรเฮ้ยไอ้เค ในกล่องไม่แตก
All right, there. Now get in here and give me a hand.
เอา ไหมเฮ้ยแม่งไม่แตกว่ะ โอมขออีกมุมนึงขออีกมุมนึง
ไม่แตกว่ะโคตรถึกเลย
มุมพระเอกขออีกมุมนึง <laughs> มาเราคือสองพระเอก นี่เออ อ่ะเรียบร้อยไป
มืดจังวะ
เปิดประตูดิ
กด F ค้างไง
อ่ะกูเปิดให้ อ่ะไป อึ๊บ
มืดอ่ะ
ชุดกูเท่กูบอกแล้วชุดกูก็เท่ไม่ต่างกัน
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเป็นเฮ้ยที่ประกอบปืนหรือเปล่าชิ้นส่วนปืนอะไรวะนี้
เออวะ
เฮ้ย
Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave
ไอซิก ใครวะไอซิก
เออใช่ด้วย อุปกร
Rosen and Locke.
Send me the coordinates.
ณ์แต่งปืน
I'll go check it out.
ไอซิก กูเหรอ
Here you go. Hey, don't stray too far. That's an order.
เออน่าใช่
ตัวไอ้ไอซิกใช่ไหมภาคหนึ่ง
มืดอ่ะครับมันโคตรพ่อแม่มืดเลย
เฮ้ยแต่กูมองเห็นอยู่ไม่ต้องห่วง กูป
ท็อปมาทางนี้ต่อ
รับมา เราต้องช่วยมันไหมเนี่ย กด B ดิ เออทางนั้นแหละไป ไปโอมไปโอม ตอนนี้ เฮ้ย
ถึงกูมองเห็นอ่ะกูมองเห็นก็จริงอ่ะแต่มันมืดเกินไปอ่ะกูไม่ค่อยชอบเลย
ปรับแสงดิ
กูได้ปืนใหม่
ไป
เรียบร้อย
โอเค
เรียบร้อย แล้ว
Why you say that?
ไปเถอะ
Bloodstains on the wall are hide.
เอ้าทำไมกูหมุนไม่ได้วะ
That's no good.
สั่งฟ้าปลด
ไม่ได้หมดนะมึงลองหมุนดิ เอ้า
ขอสองคนปะ
เฮียมึงมันได้ชุดโกงยังไม่พอมึงพลังยังโกงกว่ากูอีกมึงไปเรียนเจไดมาจากไหน ไปแอบเรียนเจไดมาใช่ไหม
อีกเจไดยังไงอะ ต้อง
เฮ้ยอัน
นี่เทสโซนเหรอ
นี้มันล็อกว่ะเปิดไงวะ
It's a dead end. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
ความรุนแรงไหม ไม่ได้
Ah, can we cut through it?
No. It's too thick.
โอมเข้าประตูนี้วะ
But it might cycle open if I can power it up.
อันนี้ไง ที่แต่งปืน
เฮ้ยได้ปะได้ยัง ยัง
ไม่ได้
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ หรือว่า
ไปชาร์จพลังเหรอ
อาจจะไม่ใช่
ล็อกอยู่
ยิงอะไร
ทดลองไปเฉย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอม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 ถอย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  นี่ เห็นไหม
อืม
puzzle
เฮ้ยแต่งปืนแล้วแต่ง ปืนแล้ว
That did it.
เฮ้ย
แต่งปืนแล้ว
And there's a bench on the same circuit.
กูเปิดเลย กูแต่งก่อนไม่ต้องมาแย่งกู
Then?
With all the parts lying around here, I bet I can make a better
เปิดด้วย กูก็แต่ง อยู่เนี่ย
กด E ที่เปิดของเลย
weapon than this one.
Yeah, smart thinking.
นี่ปืนกลนี่แหละกูจะเอาปืนนี้แหละ damage อยู่ไหน ชีวิตนี้ถามหาแต่
เป็นกลเนี่ยเออ
damage มึงแต่งอะไร shotgun อะไรว่าไปกูจะแต่งปืนกลกู แค่นี่ไงกูมีชิ้นส่วนอยู่ น่าจะได้อยู่ อันนี้ damage โอ้แม่ง drop หมดเลยนี่มั้ง มันต้องเอาหาที่มันไม่ drop จริงๆนะท่านผู้ชมผมก็แต่งปืนไม่ค่อยเป็นหรอกนะ เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน อัปเกรดอะไรเนี่ย
แต่งไงวะ
นี่ไงนี่ไงแต่งเพิ่มเข้าไป damage นี่นั่น อันนี้เข้าไปไม่มี
ไม่มีอุปกรณ์
อุปกรณ์เหรอ หาตามทางหรือว่ากูมีกูมีปะวะเดี๋ยวกูดูก่อนกูดูให้มึงกัน มึงจะแต่งปืนอะไร นี่ไงแต่งปืนเรียบร้อย
แต่งมา
แต่งปืนเสร็จมันดีอย่างนี้นี่
เรียบร้อย เรียบร้อย
plasma cutter อ้าวมึงก็มีเหรอ
เอาไปก็คัดมาไปคัตเตอร์นี่แต่งอะไรได้บ้าง
กูแต่งปืนกลอย่างเดียวตอนนี้อุ๊ยเฮ้ยนี่แม่ง drop ไป damage แม่ง drop เกินไม่เอา
แต่งเอาไม่ได้
plasma cutter กูไม่มีอะไรให้แต่งเลยเพราะมันแต่งไม่ได้
ไม่มีแต่งอะไรเลย
โอ้ยมีปืนให้ซื้อด้วยใช่ไหมเอาน่าจะเป็นอุปกรณ์แต่งปืน
เรียบร้อย
เฮ้ยแค่
นี่ ปืนกูยิงสองนัดพร้อมกันแล้วเว้ย
อะไรนะ
เป็นกูยิงสองนัดพร้อมกันได้
ไหนปืนอะไร plasma cut เหรอ
เป็นกล
กูก็เหมือนกัน ธรรมดา
เอ้ยห่าเอ้ย
เฮ้ย
ซื้อปืนได้เหรอซื้อปืนตรงไหน
อะไรนะ ซื้อปืนอ๋อไอตรงช่องสองอะเลื่อนเมาส์ไปกด
ซื้อปืนตรงไหน
E ขั้นแรกกด E กด E ปุ๊บมันจะเปิดมาใช่ไหม เลื่อนเมาส์ซ้ายไปหน่อยนึง
แม่งไม่มีตังค์
เออใช่ไม่มีตังค์แดงเถือกทุกอันเลย มันจะน่าอาจจะไม่ซื้อปืนแต่อาจจะเป็นซื้ออุปกรณ์แต่งปืน เอ้ยโอมตรงนี้มีบันไดว่ะแป๊บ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 เดี๋ยวกูมา
อันนี้ ไอ้ตรงนี้ก็มีว่ะเดี๋ยวกูไปฟังฮะ
คนละฟังไป เฮ้ยมีของกูว่าแล้วไงอย่าคิดจะซ่อนให้มันยาก
คือ
เฮ้ยนี่ไงตัง โอมตัง ได้ละกูได้ตังละ
ไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไรเลย กูไปเอาด้วย
อ่ะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยดินพันเพื่อติดตามคลิปใหม่นะซึ่งท่านก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ที่ผมลงไปสวัสดี ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ EP นี้กรอบผมเท่มากเลย
ครับ
บายครับ